สวัสดีครับ นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการจัดการนะครับเมื่อ หลายสิบสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้พูดมาถึงเรื่องของการจัดการโดยอาศัยความรักมาใช้ในการดำเนินธุรกิจอาศัยความรักมาเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการนะครับ ในสัปดาห์ถัดจากนี้ไปนะครับเราจะมาพูดถึงการจัดการการเงินนะครับในเรื่องของการบริหารการลงทุนนะครับการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยนะครับในเนื้อหาใน Pocket Book เล่มหนึ่งครับชื่อลงทุนเป็นเห็นความสำเร็จนะครับใน Pocket Book เล่มนี้นะครับได้พูดคุยเกี่ยวกับ วิธีการบริหาร การลงทุนนะครับการจัดการการลงทุนนะครับการเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มแรกนะครับว่าก่อนที่เราจะลงทุนนั้นเราต้องมีความพร้อมในเนื้อหาในสาระในความรู้ด้านใดบ้างนะครับแล้วก็พอลงทุนไปแล้วนะครับเราจะมีวิธีการลดความเสี่ยงอย่างไร นะครับในสัปดาห์นี้ครับ ผมจะขอแนะนำเกี่ยวกับสภาพทั่วไปของการลงทุนก่อนนะครับเพื่อทำให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงว่าการลงทุนนั้นเรามีตลาดไหนบ้างที่เราจะไปลงทุนได้นะครับปัจจุบันครับตลาดการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยมีตลาดหลายตลาดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนครับเวลาเราลงทุนใน ตลาดในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีอยู่เพียงตลาดเดียวคือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับวันนี้ผมขอแนะนำครับ 4-5 ตลาดด้วยกันนะครับเพื่อทำความคุ้นเคยก่อนที่เราจะลงลึกว่าแต่ละตลาดมันมีหน้าที่ในการดำเนินงานทางการเงินอย่างไรนะครับมีวิธีการในการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมขอแนะนำตลาดแรกครับเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี้เป็นตลาดที่ใช้ในการระดมเงินทุนจากนักลงทุน เข้าสู่บริษัทต่างๆโดยมีบริษัทหลายบริษัทครับมี 400-500 บริษัทด้วยกันจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทเหล่านี้ครับเป็นบริษัทที่ระดมเงินทุนจากนักลงทุน ถ้าเรามีความต้องการจะร่วมลงทุนในบริษัทเหล่านี้ เราก็สามารถเข้าซื้อหุ้น เป็นหุ้นสามัญนะครับเราสามารถเข้าซื้อหุ้นได้เราสามารถ เข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทเหล่านี้ได้นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่ มีบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่หลายบริษัทนะครับมีบริษัทที่เรารู้จักกันนะครับเช่นธนาคารใหญ่ๆธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยนะครับหลากหลายธนาคารรวมไปถึงบริษัท พลังงานชั้นนำเช่นปตท.นะครับรวมไปถึงบริษัทบันเทิงเช่นแกรมมี่หรือ RS ก็ตามนะครับหลายบริษัทเหล่านี้ครับเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นบริษัทที่ระดมเงินทุนจากนักลงทุนครับ บริษัทเหล่านี้เจ้าของเองเจ้าของเดิมมีเงินทุนอยู่บ้างแต่เงินทุนของเจ้าของเองนั้นมีความจำกัด ต้องอาศัยการระดมเงินทุนจากนักลงทุนรายอื่นครับเป็นนักลงทุนอาจจะเป็นรายเล็กบ้างรายใหญ่บ้างนะครับหลายๆเจ้านะครับมาร่วมกันลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี้หรือร่วมลงทุนในบริษัทต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดหนึ่งครับที่ระดมเงินทุนจากนักลงทุน เข้ามาช่วยบริษัทต่างๆบริษัทนั้นถ้าจะมีขนาดใหญ่ได้ต้องมีผู้ถือหุ้นหลากหลายครับ ผู้ถือหุ้นเนี่ย มีทั้งผู้ถือหุ้นที่เป็นสถาบันมีทั้งผู้ถือหุ้นที่เป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับมีผู้ถือหุ้นหลากหลายครับเข้ามาร่วมลงทุนอยู่ในบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี้ นะครับวันนี้ครับผมขอแนะนำตลาดแรกนะครับก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตลาดที่ มีศักยภาพและก็เป็นตลาดที่ทำให้ธุรกิจในประเทศไทยนั้นเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ในสัปดาห์ต่อๆไปครับผมจะขอแนะนำตลาดในส่วนอื่นๆนะครับเช่นตลาดหลักทรัพย์ MAI ตลาดตราสารหนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับยังไงเรามาติดตามชมกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ